จงระเบิดลำแสงสีม่วงออกมา และอย่ายอมให้ตัวเองถูกดึงเข้าไปสู่วอลเล็กของพลังงานด้านลบที่ผู้อื่นสร้างขึ้น กระบวนการแห่งการเลื่อนระดับ พวกคุณประกอบไปด้วยหน่วยย่อยๆของพลังงาน อันได้แก่จิตใจ อารมณ์ กายเนื้อ กายทิพย์และจิตวิญญาณ จึงต้องเรียนรู้และยอมรับความจริงว่า พวกคุณคือผลงานการสร้างสรรค์ของพลังงานที่มีพลังอำนาจ คือประกายแสงต้นแบบแห่งจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของพระผู้เป็นเจ้า ในฐานะที่เป็นผู้ร่วมสร้างอย่างมีสติสัมปชัญญะผู้หนึ่ง และพวกคุณก็คือผู้ควบคุมพลังงานเหล่านั้นเองอีกด้วย โดยผ่านทางความคิดอันทรงพลัง อำนาจ การกระทำ และเจตนารมณ์ทั้งหลายของตัวคุณเอง กำลังดำรงอยู่ในกระแสการหมุนวนของพลังงาน กระแสของพลังงานที่ประกอบไปด้วยพลังงานที่เป็นรากฐานของพลังชีวิต ซึ่งก็คือแสงสว่างครึ่งสเปกตรัมของมิติที่ต่ำกว่า หรือไม่ก็ประกอบไปด้วย และเต็มเปี่ยมไปด้วยอนุภาคอะดามันทีน อันเยี่ยมยอดของแสงสว่างแห่งพระผู้สร้างของจิตสำนึกในมิติที่สูงกว่า สภาวะทางจิตและคุณภาพ หรือธรรมชาติของการสั่นสะเทือน ด้านอารมณ์ของพวกคุณ คือตัวกำหนดผลลัพธ์ของความพยายามเชิงสร้างสรรค์ของพวกคุณ เพราะว่าในฐานะที่เป็นผู้ร่วมสร้าง พวกคุณคือผู้ที่จะปั้นแต่ง หรือเนรมิตความคิดจินตนาการของพวกคุณเอง ให้ปรากฏเป็นรูปธรรมออกมา และต่อจากนั้นพวกคุณเองอีกนั่นแหละ ที่จะต้องเป็นผู้รับประสบการณ์กับสิ่งที่ถูกพวกคุณเนรมิตขึ้นมาเหล่านั้น และนี่คือกฎของจักรวาล พวกคุณกำลังจะกลายเป็นผู้ที่สามารถควบคุมพลังงานแห่งเอกภพได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้ว และกำลังจะกลายเป็นผู้สังเกตการณ์อย่างมีสติสัมปชัญญะ มีทักษะในการปล่อยวางแล้ว ดังนั้นจงอย่ายอมให้ตัวเองถูกดึงเข้าไปสู่วอร์เท็กซ์ของพลังงานด้านลบที่ผู้อื่นสร้างขึ้น จงเรียนรู้ที่จะยืนหยัดอย่างมั่นคง และควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้ ในฐานะที่เป็นผู้ควบคุมพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ของตนเอง จงอย่ายอมให้ผู้ใดมารบกวนความสงบเยือกเย็น และความสอดคล้องลงตัวอันเป็นธรรมชาติที่แท้จริงของพวกคุณได้ แต่โปรดจงจำไว้ว่า หากมีช่วงขณะใดที่พวกคุณมีปัญหาตามประสามนุษย์โลกธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ก็จงหยุดสักครู่ก่อน แล้วสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วกลับเข้าสู่ศูนย์กลาง เพื่อระเบิดลำแสงสีม่วงออกมา และเพื่อเปลี่ยนสภาพและสลายพลังงานแห่งความขัดแย้งนั้นๆ ให้หมดไป ซึ่งบางครั้งพวกคุณก็พิพากษาตนเองรุนแรงเกินไป ที่รักทั้งหลาย ความสมบูรณ์แบบไม่ใช่สิ่งที่เราคาดหวัง เพราะว่าแสงสว่างอันเรืองรองของตัวตนที่สูงส่งกว่า Higher Self หรือตัวตนรวม Oversoul Self ของพวกคุณเองกำลังค่อยๆแทรกซึม และแผ่กระจายเข้าไปในกายเนื้อ และกายแห่งอารมณ์ของพวกคุณอยู่ ดังนั้นพลังงานด้านลบและขยะทิพย์ทั้งหลายที่สั่งสมอยู่ จึงค่อยๆถูกปลดปล่อยออกไป และแสงสว่างจากตัวตนรวมของมวลหมู่มนุษยชาติทั้งหมดกำลังทำให้รูปแบบการสั่นสะเทือนที่บิดเบี้ยว และปนเปื้อนของระนาบทิพย์ซึ่งในอดีตถูกเรียกว่าจิตสำนึกรวมหมู่ อันเป็นรูปแบบความคิดด้านลบของมนุษย์จะสูญสลายไปอย่างช้าๆ ความรักความสงบเยือกเย็นและความสุข คือคุณสมบัติในเบื้องต้นของตัวตนรวม ซึ่งผู้คนส่วนใหญ่มักส่งความรู้สึกนึกคิดออกไปเรื่อยเปื่อยและสเปะสปะ ดังนั้นการลดความถี่ของคลื่นในสมองของพวกคุณให้ต่ำลง หรือการเรียนรู้ที่จะดูแลรักษาจิตสำนึกให้อยู่ในภาวะคลื่นอัลฟาจะทำให้พวกคุณสามารถจดจ่อกับกระบวนการความคิดที่ต่อเนื่องได้อย่างคมชัดมากขึ้น และเปิดเข้าสู่จิตใต้สำนึกได้อย่างชัดเจนมากขึ้นด้วย และเทคนิคในการควบคุมภาวะอัลฟาเป็นเครื่องมืออันล้ำลึกและมีประสิทธิภาพมากอย่างหนึ่ง จิตสำนึกที่พวกคุณได้คิดจะทำหน้าที่ตีความหมาย แต่จิตใต้สำนึกจะทำหน้าที่ประมวลผลข้อมูลที่ถูกป้อนเข้ามาแล้วทำให้เกิดการดำเนินการ การเป็นผู้ที่สามารถควบคุมคลื่นสมองให้อยู่ในภาวะอัลฟาได้ และสามารถรักษาระดับจิตสำนึกให้อยู่ในระดับอัลฟาที่เหมาะสมได้ จะทำให้พวกคุณสามารถสื่อสารและมีปฏิสัมพันธ์กับจิตใต้สำนึกของพวกคุณเองได้ ซึ่งมันอยู่นอกเหนืออำนาจจิต เมื่อพวกคุณพัฒนาความสามารถในการสื่อสารโดยตรงกับสัญชาตญาณส่วนลึกของจิตใจ และจิตอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกคุณเองได้แล้ว พวกคุณจะพบว่าพวกคุณจะมีการตัดสินใจที่ดีเยี่ยมอย่างเป็นธรรมชาติ และทำสิ่งต่างๆได้อย่างถูกต้อง เพื่อบรรลุไปสู่เป้าหมายของพวกคุณ พี่ฝนขอแสดงความคิดเห็นนะคะสำหรับผู้ที่ศึกษาเรื่องของจิตใต้สำนึก ถ้าสามารถสื่อสารกับจิตใต้สำนึกได้เนี่ย จะรู้ได้เลยอะค่ะว่าสิ่งดีๆ สิ่งที่เราอยากได้ สิ่งที่เราปรารถนาทุกอย่างเลย จะเข้ามาง่ายๆเลย ดั่งปาฏิหาริย์เลย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ปาฏิหาริย์นะคะ เพราะเกิดจากการที่เราสื่อกับจิตใต้สำนึกได้ ใครสื่อสารได้พี่ฝนยินดีด้วยนะคะ ยินดีจากใจจริงเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามาฟังคลิปเสียงของพี่ฝนนะคะ ขอให้ได้ประโยชน์สูงสุดค่ะ สวัสดีค่ะ